สวัสดีครับสบายดีพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวสบายดีเด้อสบายดีมาพบมาพ้อกับออมเซโนคือเก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หมอมาอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะ ปี 2023 จบลงไปแล้วปี 2014 ขึ้นมาครับพี่น้องครับ ตอนนี้บอมอยู่ที่ยืนอยู่ที่ลานไอคอนสยามครับผม พี่น้องจะสังเกตเห็นบ่ข้างหลังหมอมคือหยังพี่น้องอีกบ่ กี่เดือนอีกบ่กี่ปีพี่น้องเอ๋ย จะฮอดวันตรุษจีนแล้วครับนี่ครับเพิ่นเตรียมสถานที่เนาะสถานที่จัดงานวันตรุษจีนของเมืองไทยครับ หมอมจะพาไปเบิ่งไปชม สิ่งที่สวยงามแปลกหูและแปลกตาพี่น้อง พี่น้องรับรองว่าพี่น้องอยากเบิ่งแน่นอนครับผมไป บ่ว่าหลายอย่าห่างครับบอมไปเบิ่งไปชมน้ำบอมเลยครับ นี่ครับเพิ่นเกียมแล้วเนาะ โอ้โหครับ ยังไม่เสร็จเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือคล้ายๆศาลเจ้าเนาะครับ อันนี้บอมบอกเลยว่าเป็นสถานที่ถ่ายรูปยอดฮิตแน่นอน ของคน ชาวต่างชาติทั่วโลกเนาะ นี่ครับ โอ้โหครับสีสันสวยงามครับ สังเกตว่าตรงนี้จะเขียนว่าไอคอนสยามว้าวครับ ไทยทำอะไรอีกแล้วครับทำให้ตื่นเต้นตลอดเลยเนาะ เบื้องด้านนี้ครับป๊าดครับไฟแสงสีเสียงครับพี่น้อง เบื้องตึกครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ โอ้โหครับ ไอคอนสยามครับป๊าดครับพี่น้อง ตึกแฝดเนาะ สวยงามจริงๆครับ มื้อนี้น่าจะบ่มีน้ำพุเด้อพี่น้องน่าจะเริ่มรอบ 2 ทุ่มเด้อครับป๊าดครับ อย่างเด้ครับอย่างเด้ เบิ่งน้ำอ้อมหน่อยครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหครับ ครับชาวต่างชาติเพิ่นถ่ายรูปเนาะ สวยจริงๆครับไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้เนาะครับ บรรยากาศเมืองไทยช่วงกลางคืนครับ อยู่เรือสำราญครับผมป๊าดครับชาวต่างชาติครับ โอ้โหครับ นี่คือหัวมังกรเนาะ หมอหมกคิดว่าเพิ่นเฮ็ดแต่ไฟแสงสีที่แท้บ่แม่นเด้อพี่น้อง ตัวมังกรครับยาวไปพุ่นครับยาวพุ่นครับป๊าดครับ เตรียมตัวเตรียมใจเนาะ ต้อนรับวันตรุษจีนครับผม โอ้โหครับสวยจริงๆครับป้าอ้อมจะพาไปเบิ่งด้านหน้าครับ เบิ่งด้านนี้สวยแล้วบออ้อมจะพาไปเบิ่งด้านในเนาะ
เรือที่สองน่ารักมาก
ไปได้ครับ ด้านหน้าครับป๊อดครับ สวยจริงๆครับป๊อ อ้อมจะพาย่างเข้าไปข้างในพี่น้อง โอ้โหครับ เป็นยืนถ่ายรูปเต็มครับ โอ้โหครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเนาะ ที่ไอคอนสยามครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลก ตื่นเต้นครับกับเมืองไทยที่ทำแบบนี้โอ้โหครับ นะครับ ว้าวอ้อมสะพายยางครับ โอ้โห เข้ามาตรงนี้เนาะ เหมือนอยู่ใน ท้องมังกรเลยครับ ว้าว ยาวดูครับ นี่คือเราอยู่ในตัวมังกรเนาะ ครับยาวมาถึง อันนี้น่าจะเป็นหางครับพี่น้อง โอ้โหเป็นกระจกครับ ดูครับผม ยาวมาจากนู้นครับมาถึงนี่นะครับผม ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะแสงไฟครับ ดูครับ นี่ยาวมาข้างนอกครับ โอ้โหครับ นี่คือหางมังกรเนาะ ครับนี่คือส่วนของหางเนาะสาวน้ำตาล ยาวครับผม ยาวมาแต่พุ่นเลยครับปอดครับ เมืองไทยครับแปลกหูแปลกตามันคนสิบ่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้ปิดน้ำพุแล้วครับ โอ้โหครับปะ หอมสิพายางกลับขึ้นครับ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะไอคอนสยามขอความร่วมมือเว้นระยะห่างจากบ่อน้ำพุในการรับชมการแสดงระบำสายน้ำณบริเวณที่กำหนด เพื่อป้องกันความเสียหายในทรัพย์สินของท่าน ขอบคุณค่ะ
ยาวครับ
Dear valued customers, before the show from the iconic multimedia water feature starts, please stay away from the fountain and stand in the area specified by our staff to prevent damage caused by water to your personal belongings. Thank you for your cooperation.
亲爱的顾客朋友，为避免造成您的财物损失，请您保持与喷泉表演的距离，
โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้
在指定的区域观看表演。
ก็โอเคครับไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะสวัสดีครับสบายดี
谢谢您的合作。